เวลาที่ผมไปข้างนอกแล้วเจอเพื่อนๆหรือคนในวงการเขาจะทักผมว่าเฮ้ยเติม Seven Knights ไปเท่าไหร่แล้ววะกายหงิดผมก็จะบอกตลอดว่าอ๋อเติมไปประมาณหลักแสนแต่ต่อจากวันเนี้ยผมว่าผมคงตอบว่าหลักแสนไม่ได้แล้วแน่เลยว่ะ Seven Knights เล่นเอาตัวใหม่เข้ามา2ตัว2ตู้กาชาครับใครผู้ปราบยมทูตกับอากิล่านักฆ่าครับทุกคน2ตัว2ตู้ใน patch เดียวกูกำลังจะกลายเป็นวัยรุ่นหลักล้านแล้วสินะและใช่ไอ้กายเอาสุดอยู่แล้วเราจะทำ C12 ทั้งคู่เลยตอนนี้ยอดเติมยังเท่ากับคลิปก่อนนะครับ 91,468 บาทไม่ได้เติมเพิ่มหลังกล้องเลยครับแต่แพ็คกาชาตัวตู้ใหม่มาแล้วจ้ะซัดเลยครับบ้า
ขอบคุณค่ะ
149 บาท2แพ็ค
อุ๊ย เลือกได้ดีเลย เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ยอุ๊ย
379บาท 2 แพ็คมึงเลิกแพ็คเถอะ
เลือกได้ดีเลยค่ะ
มีข้างไหนบ้างไหมที่มึงบอกว่ามันไม่ดีน่ะพูดแค่ขอบคุณค่ะก็พอค่ะ
ขอบคุณค่ะ อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ <laughs> เลือกเก่งเหมือนกันนะคะคุณลูกค้า
แม่งไม่ฟังกูเลยเวน แม่งชมกูเหมือนแบบขอมือหน่อยเก่งมากเลยค่ะคุณลูกค้า
มีของสวยๆ เหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
มั่นนะโอเคเด้งมาอีกรอบครับรอบนี้แพงขึ้นครับซัดเลย 349อีก 2 แพ็ค
เลือกของดีซะด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
729อีก2แพ็คครับผมเป็นตั๋วกาชาล้วนๆครับ
อุ๊ย เลือกได้เลือกของดีซะ
1,800 บาทอีก 2แพ็คครับผมและ 2,500 บาทอีก2แพ็คครับผม
ขอบคุณมากค่ะแหม ตาถึงใช้ได้ <laughs> เลือกเก่งเหมือนกันขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
กดหมดแบบสดๆปั๊บ
อุ๊ย
อันนี้น่าจะรอบสุดท้ายแล้วที่แพ็คเด้งมา 3รอบครับทุกคน
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ยขอบคุณค่ะ อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ครับ 1,803 แพ็คครับทุกคน
แหม ตาถึงใช้ได้ <laughs> เลือกแหม
ไอ้เหี้ยอลิสหวานเจี๊ยบจัดโอ้โหเรียบร้อยฮะ
ตาถึงใช้ได้ขอบคุณมากค่ะ แหม ตาถึงใช้ได้เลย
ว้าร้านยังว่าแชท
<laughs> เลือกเก่งเหมือนกันนะคะคุณลูกค้า
โอ้โหแล้วมันไม่จบเพียงเท่านี้ฮะแพ็คเด้งใส่กูต่อแล้วเหมือนเดิมครับเราเน้นไปที่ O7K บับแล้วก็บับ เรียบร้อยฮะรับเลยครับผมได้ตั๋วกาชาเพิ่ม 1,574 ใบครับสุ่มกันหน้าโยกเอาสุดครับ
ต้อนรับจ้า
C12 ทั้งคู่ตั๋วกาชา 4,198 ใบ all in
ขอให้โชคดีนะ
มามุ่งสู่ C12 ทั้งคู่ครับแล้วเดี๋ยวไปรีวิวกันไปยาวครับทุกคน C12 อากิล่าผมต้องหา 12 ตัวแล้วเดี๋ยวต้องไปกดแพ็คเด้งอีกอย่างละตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตู้แรกมึงเอากูเลยเหรอ ครับ โอ้โหเอลิมือตามมาลองอีก เหลือจะเชื่อเลยว่ะตัวที่เรากำลังสุ่มอยู่เนี่ยเป็นตัวแท้งทีมเดทนะครับทุกคนซึ่งคิดว่า patch นี้ทีมเดทน่าจะมีบทบาทมามากขึ้นเพราะการมาของอากิล่าและทีมเดทผมก็จะตึงยิ่งขึ้นครับเพราะพระแม่โรซี่ผม C2 ทีมเดทเราน่าจะเข้มปักเลยเข้มทุกทีมครับทำทุกทีม มาแล้วครับ การันตีเลย
จะไม่ยอมเสียใครไปอีกแม้แต่คนเดียว
มาแล้วครับอากิล่า เท่โคตรเท่ฉันไม่ยอมเสียใครไปแม้แต่คนเดียว
ช่วยเหลือทุกคนด้วยแสงอันมืดมิด
แสงอันมืดมิดครับทุกคนนี่
ข้าคือผู้กุมอำนาจในการต่อสู้นี้
ครับเจ๊อากิล่ามาแล้วครับขาดอีก11ตัวครับยาวๆทุกคนล้างตู้เลยนะแล้วมาแล้วรอบนี้
จะไม่ยอมเสียใครไปอีกแม้แต่คนเดียว
อ๋อ มาแบบ double ครับผมอากิล่าแบบ double ลุงนี้ไม่น่าเติมตั๋วกาชาแล้วถ้าดวงมันจะดีแบบเนี้ย เฮ้ย
จะไม่ยอมเสียใครไปอีกแม้แต่
ไม่น่าเติมจริง ดวงกูดีจัดช่วงหลังๆดูทรงแล้วจะได้เก็บตั๋วไว้ตู้หน้าทุกคน 4,000 ใบ เยอะเกินไปว่ะ ตัวที่4มาแล้วครับ
เปลวเพลิงนิรันดร์แห่ง
โหเอ้ยไม่มาครับผมหลุด rate ไปราเชล ราเชลนี่เป็นตัวที่แบบหลุด rate มาดีมากแต่ผมชอบมากเวลาหลุด rate ไปอัศวินระดับสูงอะชอบชอบจะได้42ทำไงดีปะ
จะไม่ยอมเสีย
แล้วมาแล้วไง ฮะอะไรอ่ะกายหงิดล้างตู้เพื่อเจิมรอบแรกรอบเดียวแล้วจากนั้นมารัวๆเลยว่ะสวยจัด
จะไม่ยอมเสียใคร
เฮ้ย 5 ตัวแล้ว กดไม่กี่ใบเองทีมเดสรักกายหงิดจริงตั้งแต่พาแม่โรซี่มา C2 แล้วพอสุ่มตัวทีมเดสอีกโอ้โหมารัวๆเอาละครับการันตีครึ่งตู้ฟับจะไม่ยอมเสีย
จะไม่ยอม
สวย6 ตัว อีก6 ตัวจบ แค่นั้นแหละเอาล่ะ จะไม่ยอมเสียใครไปแม้แต่คนเดียว
จะไม่ยอมเสียใครไปอีกแม้แต่คนเดียว
มาเล ย7 ตัว เฮ้ยหลังตู้ไหนก็ได้มันเดียวจะไม่ยอม
จะไม่ยอมเสียใครไปอีกแม้แต่คนเดียว
<laughs> 8 ตัว แบ่งดวงนี้ไปหาดวงหาแหวนบ้างได้ไหมอยากได้แหวน5-6 ดาวสักวง เฮ้ยจะไม่
จะไม่ยอมเสียใครไปอีกแม้
ไอ้ 9ตัว กูเติมตั๋วกาชามาทำไมเนี่ยโคตรเยอะเลยไม่นึกว่าจะดวงดีขนาดนี้จะได้ย้ายไปอีกตู้แล้วครับแป๊บเดียวเท่านั้นทุกคน จะไม่ยอม
เท่ใช่ไหม
โอเคหลุด rate ละ โอเคโอเคแต่ถือว่าแบบกว่าจะหลุดนี่นานมากนะผมเกือบ42แล้วเพิ่งจะมาหลุด rate อะโอ้ เหมือนว่าตู้นี้จะล้างนะครับ เอ้ยไม่จะไม่ยอม
จะไม่ยอมเสียใครไปอีกแม้แต่
มันไม่ยอมให้ผมล้างตู้จริงว่ะอากิล่าน่ารักจัดเลยอะอากิล่าจุ๊บแค่2 ตัวแยกย้าย เฮ้ย
จะไม่ยอมเสียใคร
อีกตัวเดียว rate ดีจัดเฮ้ยจบแล้วครับจะไม่ยอม
ตั้งสติให้ดี ตามหลังฉันมาอย่าให้
ฮะ จบแล้วครับ
จะไม่ยอมเสียใครไปอีกแม้แต่คนเดียว
จะไม่ยอมเสียใครไปแม้แต่คนเดียว 42ครับอากิล่า แล้วเจอกันใครตัวแบกสายกายภาพอีกตัวลำเลยตัวกาชาเราเหลือ
ขอให้ฝันเป็นจริง
3,300 ใบครับคุยกันยาวๆขอแบบอากิล่านะใครไม่ต้องดึงอย่ามาดึงเชงกับพี่พี่ไม่ชอบ รีบๆเสนอหน้าไม้ครบ12ตัวไวๆจะหา11ตัวพอเพราะว่าเกมแจกฟรีตัวหนึ่งครับซึ่งผมรับมาแล้วอันนี้คือแบบ รอซื้อนะแจกฟรีตัวหนึ่งแต่สุ่มอย่างเกลือนั่นแหละฮะเข้าการันตีครึ่งตู้ครับอย่าหลุด
เหล่าทหารจง
โอเคสวยสวยดีแล้วที่หลุดดีมากที่หลุด rate ไปไอรีนคมจัดผมชอบมากเว้ยเวลา rate อัศวินระดับสูงอะแถมได้อัศวินระดับสูงฟรีตัวหนึ่งอะก็ดีโอเค เหมือนว่าใครจะล้างตู้ครับแต่ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเราได้อัศวินระดับสูงมาตัวหนึ่งคือโอเคครับฟึบ อย่าหลุด rate เด้อมาดีๆแกสินะ
ยามได้ยินเสียงโซ่ จงยอมรับความตายที่
ตายที่มาเยือนมาแล้วบอกใครตัวแรก อย่าแค่โคตรเท่เฮ้ย ดูเด็กจัดเลยว่ะดูวัยรุ่นมาก โคตรโหดโคตรอันตราย
ความโกรธของข้า
อ๋อผู้คุราปิก้าเชเจลผู้ปราบยมทูตคลายครับตัวแบกศักยภาพตึงๆ
จะรอดูแกหมดลมหายใจก็
ตู้นี้เค็มครับ
ยามได้ยินเสียงโซ่
สวยครับใครมาแล้วครับ
ยามได้ยิน
มาไว้อย่างนี้ใครอันนี้คุยกันได้นะน้องแล้วจังหวะนี้แหละการันตีครึ่งตู้ชวับ พี่มาแล้วน้องยามได้ยินเสียง
ค้อนของฉันทำ
ดีดีดีโอเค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 บิสกิตครับผมบิสกิตอัศวินระดับสูงอีกตัว ไอ้ใคร
ยามได้ยินเสียงโซ่
ไม่ให้ผมล้างตู้อ่ะแต่190 โล
จงยอม
<laughs> ขอบใจมึงมาก199 โลด้วยเมื่อกี้ <laughs> เครื่องตู้ครับ ขอรุ่นเรทแบบระดับสูงชอบ
ยามได้ยิน
โอเคไม่เป็นไรดีเหมือนกันดีเหมือนกัน ยามได้ยินโอ้โหครับนายอันนี้คือแย่ครับอันนี้คือแย่เลยเฮ้ยไอ้ใครแดกเพชรผมเยอะแล้วว่ะใจเย็นน้องเดี๋ยวอ้วกมาเป็นรูบี้หรอกวัยรุ่น เรียบร้อยครับล้างชัวร์ทรงนี้บ๊ายบายครับล้างตู้
ยามได้
เกลือเอาเรื่องอยู่ <laughs> ไม่น่ารักเหมือนอากีฬาเลยโหยกีฬาดีเกินอ่ะแต่อันนี้เหม็นจัดสูบตัวกระเช้าผมยับเลยว่ะหรือคือสูบเงินนั่นเองฝับไอ้
ฉันรู้สึกว่า
ไม่เอามึงไอเวนการันตีหลุดเรทโอเคสวยครับได้อยู่ได้อยู่ได้คลายมา7ตัวแล้วครับรวมตัวที่แจกฟรีเป็น8เอาละครับจังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละ
ยามได้ยินเสียงโซ่
การแสดงที่
ลีน่าตู้นี้เหม็นจัดแชทเหม็นแบบเหม็นเชิมเหม็นโช่เลยอ่ะโอ้โหทองเยอะขนาดนี้มึงไม่แบบแบบให้กูสักใบน่ะหรอวะน้อง รักตู้อีกแล้วทุกคนโอ้โห
ยามได้
เคโคตรเกลือใคร มายามโอ้ยทากะเฮ้ย
ชื่อของฉัน
ไอ้เหี้ยเอาตัวกระชากกูไปเป็นพันใบเลยตู้นี้ ล้างตู้อีกแล้วครับเคแม่งเอากูสุดจัด
ยามได้ยินเสียงโซ่
ตัวที่9 ครับรวมตัวฟรีเป็น10ขาดอีก2ตัว ตู้นี้เหม็นจริงว่ะ เฮ้ย ยามได้ยินเสียงโซ่
ชื่อของฉัน
โอ้ยอากะนี่แม่งก็ขยันมาเหลือเกิน ยามเป็นเสียงโซ่โซ่โซ่เอ้ยกูลาปิก้าสวยตัวเดียว
ยามได้ยินเสียงโซ่
พอกันทีกูกับมึงอะมา ให้มันจบที่ครึ่งตู้การันตีครึ่งตู้ เชนเจล
ยามได้ยินเสียงโซ่
ตายทรายพวกแมงมุมวู้ใคร12ตัวอากิระ12ตัวครับผมบิสกิตไอรินราเชลมาอย่างละตัวยินดีต้อนรับสู่ไอดีของพี่กายหงิดไอริน
จงยอมรับความ
40 แล้วครับรุนเลทจน 40 ถือว่าคม
สายฟ้าเอ๋ย จงสถิตในห้องนี้
โอเคครับเจบิสกิต C7
หยาดเหงื่อและความพยายามไม่เคยหักหลังใคร
ครับความพยายามครับ ราเชล C7
แอคนีเอ๋ยจงเป็นพลังให้ฉัน
และคลายกับอากิล่าแบบลืมๆไปคลายก่อนเลยมุ่งสู่ 42 ครับ
อย่าได้คิดจะยั่วโมโหข้าเชียว
อ๋อมึงอะโยโมโหกูตั้งแต่เล่นตัวและไอเวนกว่าจะโอ้ยเป็นไรอะ
ในที่สุดก็ถึงจุดหมายสักอย่าได้คิด
เอีย
จะยั่วโมโหข้าเชียว
เสียงโคตรอาวูมาป่าเดียวดาย C4 ครับ
อย่าได้คิด
C6
ในที่อย่าได้คิด
C7 C8 C9
จะยั่วโม
40 41 ครับอากิล่ากันต่อ
ได้
C1
นี่คือจุดสูงสุดของการโจมตี พลังปีศาจอยู่ภายใต้การควบคุมของข้า
ครับเจ๊อากิล่า
นี่คือจุดสูงสุดของการโจมตี และการป้องพลังปีศาจอยู่ภายพลังปีศาจอยู่คือจุดสูงสุดของการภายใต้การโจมตีใต้การข้า
เพิ่มเลือดโคตรเยอะ C6 8 แล้วครับ 9 40 41สำหรับอากิล่าโอเค
นี่คือจุดสูงสุดของการโจมตีการ
เด้งมาแล้วครับจังหวะนี้
แอคเมีย
ฟับ เด้งเข้าหน้ากุลา ใครจากแพ็กเด้ง2,500 บาทครับและอากิล่าจากแพ็กเด้ง2,500 บาทอ้าวปีซึมเกือบหมดสูตรโคอี้ขอบคุณมายังคงเอาตัวธรรมดาอยู่เผื่อ 42 ทั้งไอดีจุ๊บจุ๊บ42สุดจัดใครกู
ในที่สุดก็ถึงจุดหมายสักที
เจอกัน ใจร้าวและมาแล้วครับอากิล่า
นี่คือจุดสูงสุดของการโจมตี
42ตัวตึงทีมเดสมาแล
และการป้องกันทั้ง้หมด
วเดี๋ยวมา combo พาแม่ C2 พี่น้องแดกซา
แอคเมีย จะ
พวกเกลือ ฟาบบวก5วิวัฒนาการครับขึ้น5 ดาววิ่ง
จะรอดูแกหมดลมหาย
อากิล่า5ดาวต่อ ใจเอ๋
ข้าคือ
ดาวขึ้นทีเปลี่ยนสีผมทีนึงอีโว6ดาวครับกลายเป็นผู้ติดตามยามค่ำคืนใคร
จะรอดูแกหมดลมหายใจก็แล้วกัน
6ดาว42พร้อมลั่นและอากิระร่างสุดท้ายกลายเป็นเพชรฆาตคนสุดท้ายนะครับผม
ข้าคือ
ว้าวหัวกระบาลกลายเป็นสีขาวครับเวลทำของสักครู่ครับเจอกันหน่อยใจร้าวพร้อมลั่นออกมาให้หมด
ผู้กุม
ฝัง
1 vs 5 ใจร้าว
จะเชื่อทิ้งให้หมด
คิดว่าไม่น่าไหวนะทุกคนเท่าที่ผมอ่าน skill ใครอ่ะเพราะถ้าใครมันอยู่คนเดียวเนี่ย passive ดาบ2คมมันจะไม่มีประโยชน์เลยครับ passive มันก็คือเมื่อเราวางสายกายภาพ3ตัวเนี่ยจะป้องกันโจมตีได้ถึง4ฮิตซึ่งถ้าวางตัวเดียวคือไม่เกิดผลเพื่อให้ passive ทำงานขออนุญาตเพิ่มสายกายภาพที่ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่สัก2 ตัวละกันนะไพร
แอคเมีย จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
C2 คังุระ C2
คง
ลาก่อน <laughs> ลาก่อนครั้งนี้จะเป็น5รุม3หรือ3รุม5แต่การันตีว่า3รุม5แน่นอนครับผมตัวแบกเรามา3 ตัวแล้วธงไหนจะชนะมาครับผมเปิดไปด้วยไพรของเราครับผมจอเกาะไปแล้วก็รับไปต่อสำหรับไพรของเราแต่เรายังคงยืนอยู่ด้วย5ตัวที่เราส่วนมาเราใจแล้วยังที่ใจแล้วเอาเรื่องผมหลับ2สยองกึ่มเลยทีเดียวเชียว
ทุกสรรพสิ่ง ล้วนสอดคล้องจะ คำชื่นชม ชนะตลกของฉัน
โอ้โหใครเราหลับครับผมไม่ได้รับโอโรจิรำไปทีนึงส่วนมายังไงดีครับใจแล้วยังไงครับจังหวะนี้ใจแล้วคนว่าจะมีจะแทโอ C3 ของใจแล้วครับผมรำมาเอาละครับผมตอนนี้สตินดาแล้วก็คอยสารพีไปแล้วผมจงเป็นหินไปซะใจแล้วมองตากูแล้วเป็นหินไปซะยอดหีไม่ได้เป็นหินนะผมหล่นไปก่อน
ชื่นชม จงลืม
จะลบชั่วร้าย
ครับผมเป็นปุ๋ยไปแทนนะสำหรับหินของใจเราแล้วเมื่อไหร่ใครจะได้รับแล้วผมโซเชนเจลเหลือ2ตัวแล้วเป็นหินไป1ตัวแถวใจแล้วเกิดใหม่มาจะไหวหรือเปล่าเอามาตายยังไงครับใจแล้วส่งไปด้วยปีแล้วจันทาจะไปอีกลงสักตัวหรือเปล่าปอมให้ไม่ลงสักตัวครับผมแล้วส่งไปด้วยกติมาหนึ่งทีเลยไปใจโอเปตัวเดียวแล้วก็ทำไปเลยไม่มังกรพอจากไฟตี2หล่นครับผมกลายเป็นเท่าทุนเรียบร้อยสำหรับทางฝั่งของใจร้าว
จะรอดูแกหมดลมหายใจก็แล้วกัน
อ๋อ โคตรแอคโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูทีมเดทกันต่อมาครับขออนุญาตกระโดดรออุ้ยยังอันดับ1อยู่อบ <laughs> และนี่ก็คือทีมเดทของเราที่นำทีมโดยอากิระ
เทพธิดาทรงคุ้มครองไม่มีคำว่าพ่ายแพ้
C2 ครับผมมาคู่กับพระแม่โรซี่ C2 ครับมีเอลิส C2 ด้วยและน้องกับเพลตัน C2 รับชมครับ ยาฮูทีมเดทครับทุกคนแบบ full team โอ้โหอันดับหนึ่งของเซิร์ฟอื่นด้วยครับผมเอาล่ะแบบนี้ได้ตึงครับผมแล้วการทดลองต้องห้ามมาก่อนครับผมจากเมลคีของเขาทดลองใส่พี่รอบหน้าพี่ขอโอเจเคได้ไหมจ้าเมลคีจ๋า
ถึงเวลาลงทันแล้ว ก้าวแรกสู่ชัยชนะ
แล้วมาครับผมมาดามือจาก
ได้เริ่มขึ้นณบัดนี้
อากิระของเรา ทีมเดทตึงๆติดเดทไป1ตัว ช่วงชิงความมืดมิดมาต่อครับผมยังไงผมก็ไม่ค่อยมั่นใจกับทีมเดทเท่าไหร่แต่ว่าการ
ประตูแห่งความลับจง ยา
เสริมทัพของอากิระผมว่าจะมีอะไรดีเกิดขึ้นนะครับ
เดี๋ยวโชว์อะไรเจ๋งๆให้ดู
ก็ เกมยื้อยาวๆไปครับผมเป็นไงเจ๋งป่ะมาดีน้อง
เป็นไง ของเด็ด ไงจ๊ะเหยื่อจ๋า
โคระเบิดมาต่อเอาล่ะยื้อยาวๆครับเพราะว่าทีมเดทเราอึดมากๆพระแม่โรซี่ C2 ช่วยโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งให้เป็นขวัญตาทีและการพิพากษาของสาวกมาต่อครับแล้วก็โจมจากนรกของเดทครับบ้าเขาให้เดท3สยามขึมอ่ะหรือว่า นี่คือช็อตเกมพลิกและสัญญาต่างโลกมาครับผมและพระแม่เรามาแล้วครับผม
แล้วองค์เทพธิดา
บึ้มเขาให้ C2 ตึงๆนะครับพี่น้องเอาละการทดลองต้องห้ามเลยแล้วครับ
ทรงสงคราม
ไอ้รู้สึกยืดเยื้อมากผ่านไปแล้ว2 นาทีไม่มีใครตายสักตัวเลย
ถึงเวลาลงทันแล้วก้าวแรกสู่ชัยชนะ
อ๋อ ถึงเวลาลงทันมาแล้ววันนี้ซ่าของเขาและมาดาวอันมืดมาครับผมโอ้โห
ได้เริ่มขึ้นนับบัดนี้
โอ้โหยังไงครับใครจะชนะตอนนี้สูสีดูดีมากแล้วมาครับ
ลมแห่งทะเลทราย
พายุทรายจากวาเนซ่าเรียบร้อยฮะหล่น2เกิดใหม่มาครับทีมเรา
เลยนะคะ
โอ้หล่น1โอ้หล่น2เอาชิบหายหล่นไปแล้ว2แย่แล้วเยลิสแบกทีมแล้วไอ้ แย่แล้วครับผมทีมเดนของเรา
จงจมหายไปกับทะเลแห่งห้วงเวลาซะ
คุณตาลงมาต่อโอ้โหโดนฝังศพเรียบร้อยครับ GG โอ้ยกาก
หา ความมืดจากห้วงอเวจี
ทีมกากไอ้ทีมเดนทีมกาก
จงฟาดฟัน พร้อมจันทรา
โคตรกระจอก
เพื่อการฟื้นฟูโลก
ขนาดอากิระมาทีมเดนก็ยังแบบไม่ตึงอ่ะนี่แหละครับสาเหตุที่ผมไม่อยากได้ O7K พระแม่โรซี่ครับผมแต่ก็การมาของอากิระก็น่าจะทำให้ win rate ทีมเดนของเราใน PVP 5 ทีมต่อ 5 ทีมเพิ่มขึ้นสักวันหนึ่งหวังว่าทีมเดนจะมีบทบาทในเกม Seven Knights เซิร์ฟไทยเกาหลีไม่รู้เป็นยังไงแต่เซิร์ฟไทยทีมเดนกากทุกทีมผมยังไม่เคยเจอสุลต่านคนไหนทีมเดนโหดสักคนรวมกูด้วยหรือต้องรอพระแม่ C6 วะ โอเคครับทุกคนวันนี้ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้อีกด้วยนะครับผมก็ยังไม่ถึงล้านนะครับแต่คิดว่าอาจจะคลิปหน้าหรือเปล่า เจอกันครับทุกคนขอบคุณมากครับ